อะไร
ไม่
ชอบเลยติดใจใช่ไหมสีเนี้ยชอบใช่ไหม
บางทีก็ บางทีก็ รู้สึกเขินเหมือนกันเข้าใจอ่ะเข้าใจแบบแทนทุกคนว่าเออทำไมแบบ moment อะเนาะอ่ะตอนนี้นะครับ ขอเชิญผู้โชคดีทั้ง 6 ท่านนะฮะที่จะได้รับชมซีรีส์ในเบรกแรกนะฮะขอเชิญครับ เอาล่ะ มาแล้วและนี่คือผู้โชคดีปรบมือแบบอิจฉาเขาครับ ทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีครับ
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 มาเติมหน้าทาลิปอะไรกันมาพร้อมนะคุณพี่น้อง
ครับ
โอเค
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
เชิญเลย
ับ
ทางนี้ได้อีกหนึ่งท่านครับ
ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
ปึ๊บ
อยากดูแล้ว
โอเค
ซีรีส์มายัง
อย่างอย่างอย่าง
อ๋อ
อีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แม่แม่ถ่ายรูปให้หนูด้วย เขาบอก
อ่ารบกวนนะฮะ ทีวีอยู่ทางนี้นะฮะไม่ใช่อยู่ทางนี้นะฮะ
จอใหญ่ไม่มี มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ไม่คุณดูอันนี้ แต่คุณผู้ชมทั้งหมดเดี๋ยวเขาจะดูทางทางจอใหญ่
จอใหญ่อ๋อ
จอใหญ่ หรือคุณจะยังไง คุณจะอย่างนี้ไหมไม่ได้เมื่อย
อ๋อเมื่อยครับ
เออ โอเคทำความเข้าใจกับผู้ที่โชคดีนะฮะที่ขึ้นมาร่วมดูซีรีส์กับ JAMFILM นะฮะรบกวนห้ามถ่ายเซลฟี่นะฮะรบกวนนิดเดียวนะครับ เราจะได้ดูซีรีส์กันแบบเต็มๆอะไรนะฮะ
ใจเย็นๆนะครับ เขาไอแจมแล้วเขาก็ตัด
ไอแจมไอแจม
ใจเย็นๆนะครับ
อะไรนะ ถ่ายรวมๆถ่ายรวมๆก็ไม่ได้เนาะโอเคอ่ะตอนนี้ซีรีส์มาแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านรับชมกันอย่างมีความสุขนะครับ
เฮ้ยมาแล้ว
เชิญครับ
ปะเฮ้ย มาแล้ว ผมแพ้แม่แล้วนะครับ